มาถึงตอนที่จะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจการใช้ชีวิต ที่ง่ายดายและทรงพลังที่สุดอย่างแท้จริง นี่คือบทความเรื่อง ศาสตร์แห่งการเข้าสู่ กระแสธาร วิธีอยู่ในจุดรับทรัพย์ตลอดทั้งวัน ที่จะมอบกุญแจสำคัญในการปลดปล่อยความตึงเครียด และเปิดรับสิ่งดีๆ ได้อย่างไม่ขาดสายค่ะ คุณเคยมีวันแบบนี้ไหมคะ วันที่มีแต่เรื่องดีๆ เกิดขึ้น ทุกอย่างราบรื่นไปหมด คุณต้องการอะไรก็ได้สิ่งนั้นทันที คุณเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน ได้รับข้อเสนอดีๆ โดยไม่คาดฝัน ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นใจให้กับคุณไปซะหมด สภาวะนี้มีชื่อเรียกว่า การอยู่ในกระแสธาร หรือที่บางคนเรียกว่า การอยู่ใน vortex มันคือสภาวะที่คุณได้กลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่สั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกัน กับแหล่งกำเนิดพลังงานทั้งหมด เป็นคลื่นความถี่ของความรัก ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสังเกตว่า เมื่อไหร่ที่เราหลุดออกจากกระแสธาร และที่สำคัญที่สุด เราจะมาเรียนรู้เทคนิคง่าย ๆ ในการพาตัวเองกลับเข้าไปอยู่ในกระแสให้ได้ตลอดทั้งวันค่ะทำความเข้าใจ การอยู่ในกระแสธาร versus การต้านกระแส จินตนาการว่าชีวิตคือแม่น้ำ การอยู่ในกระแสธารคือการลอยไปตามน้ำ คุณไม่ได้พยายามฝืนพายเรือให้เหนื่อยล้า คุณแค่ผ่อนคลาย และปล่อยให้กระแสน้ำพาคุณไป คุณยังคงมีเจตนาที่จะไปในทิศทางที่คุณต้องการ แต่คุณทำด้วยความรู้สึกเบาสบาย และไว้ใจว่าแม่น้ำจะพาคุณไปในที่สุด การต้านกระแสคือการพยายามพายเรือทวนน้ำอย่างเหนื่อยล้า คุณต้องใช้แรงมหาศาลเพื่อทำให้เรือเคลื่อนไปข้างหน้า คุณพยายามควบคุมทุกอย่าง เพราะคุณไม่เชื่อใจในกระแสน้ำ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความเหนื่อยล้า ความตึงเครียด และความกังวล เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อย อ่อนล้า หรือทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากไปหมด นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณกำลังพายเรือทวนน้ำหรือต้านกระแสอยู่ค่ะ 3 เทคนิคง่ายๆ ในการเข้าสู่กระแสธาร การเข้าสู่กระแสธารไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องของการเลือกที่จะทำสิ่งง่าย ๆ ที่ยกระดับพลังงานของคุณ 1. เปลี่ยนคำถามในหัวของคุณ เมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น เรามักจะถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน หรือทำไมมันถึงยากขนาดนี้ ซึ่งคำถามเหล่านี้จะดึงคุณออกจากกระแสธารทันที วิธีปฏิบัติ ให้เปลี่ยนคำถามใหม่ เมื่อมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ให้คุณถามคำถามที่เปิดกว้าง และมีพลังงานบวกแทน อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันจะได้เรียนรู้จากสถานการณ์นี้ ถ้าจักรวาลกำลังทำงานให้ฉัน เขาจะเปิดประตูให้ฉันในทางไหนนะ เรื่องสนุกสนุกอะไรที่ฉันจะสร้างขึ้นจากเรื่องนี้ได้ ทำไมถึงทรงพลัง เพราะคำถามเหล่านี้จะเปลี่ยนโฟกัสของคุณ จากปัญหาไปสู่ทางออก และความเป็นไปได้โดยอัตโนมัติ ทำให้คุณกลับเข้ามาอยู่ในคลื่นของการสร้างสรรค์อีกครั้ง 2. กลับสู่ปัจจุบันขณะ การหลุดออกจากกระแสธารมักจะเกิดจากการที่เราเอาใจไปอยู่กับอดีต คือความผิดพลาดที่ผ่านมา หรืออนาคต คือความกังวลที่ยังไม่เกิดขึ้น วิธีปฏิบัติ เมื่อคุณรู้สึกตึงเครียด ให้คุณหยุดทุกอย่างที่กำลังทำ หายใจเข้าออกลึกๆ3ครั้ง แล้วตั้งใจรับรู้สิ่งที่คุณกำลังสัมผัสอยู่ในวินาทีนี้ คุณได้ยินเสียงอะไรบ้าง คุณเห็นอะไรบ้าง คุณรู้สึกถึงพื้นใต้ฝ่าเท้า หรือที่นั่งของคุณไหม คุณรู้สึกถึงรสชาติของน้ำที่คุณเพิ่งดื่มไหม ทำไมถึงทรงพลัง เพราะการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ คือการพาตัวเองกลับไปสู่ จุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ เป็นจุดที่ความตื่นเต้น และศักยภาพทั้งหมดรอคุณอยู่ 3. ทำสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขทันที คลื่นความถี่ของความสุข คือคลื่นความถี่ของกระแสธาร หน้าที่ของคุณคือการหาทางจุดไฟให้กับคลื่นนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ วิธีปฏิบัติ ในทุกๆวัน ให้คุณทำสิ่งที่คุณรักจริง ๆ อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ฟังเพลงโปรดสักเพลง ดื่มกาแฟโปรดสักแก้ว เดินเล่นในสวน ดูคลิปตลกแค่2 นาที ทำไมถึงทรงพลัง เพราะทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเหล่านี้ คุณกำลังชาร์จพลังงานแห่งความสุขให้กับตัวเอง และทำให้คุณกลับเข้าสู่กระแสธารแห่งการเปิดรับได้อย่างง่ายดาย บทสรุปที่ทรงพลัง การสร้างชีวิตในฝันไม่ใช่การออกแรงต่อสู้กับโชคชะตาอย่างเหนื่อยล้า แต่มันคือการเลือกที่จะอยู่ในกระแสธารแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วปล่อยให้กระแสธารนั้น พาคุณไปในทุกที่ที่ใจปรารถนา เมื่อคุณฝึกฝนที่จะอยู่ในกระแสธารอย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่า ความสำเร็จจะไหลมาหาคุณเอง ความสุขจะตามหาคุณเอง และปาฏิหาริย์จะปรากฏขึ้น ราวกับเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของคุณ คำแนะนำส่งท้าย สัปดาห์นี้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่คุณกำลังต้านกระแสอยู่ แล้วลองเลือกหนึ่งเทคนิคจากที่ฉันแนะนำไป เพื่อพาตัวเองกลับเข้าไปในกระแสธารดู แล้วมาสังเกตกันว่าชีวิตของคุณจะไหลลื่นขึ้นขนาดไหน แล้วพบกันใหม่ค่ะ